ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอทั้งเปรียบเปรยตัวเองแล้วก็เปรียบเปรย Super Thai แล้วกัน ของผมของผมจะเป็น รวมมิตรของหวานไทยอ่ารวมมิตรใช่เพราะว่ารู้สึกว่า ใช่บูดไง <laughs> บูดมันสีหัวตอนนี้ ไม่มันก็แบบว่า เอาจริงอ่ะเอาจริงได้ให้ผมเปรียบเพื่อนด้วย ผมก็รู้สึกว่าทุกคนเป็นรวมมิตรเพราะทุกคนทำทุกอย่างได้จริง ๆ แล้วก็ใช่มีอะไรก็แบบคอยเสริมเพิ่มเติมกันตลอดอะไรเงี้ยผลักดันช่วยกันตลอด
ก็ Super Thai นะครับผมรู้สึกว่าเป็นอาหารตามสั่งแล้วกัน เพราะว่า
หุย
ไม่ว่าจะยังไงนะครับก็
โคตรคม
โคตรคูล <laughs> นะฮะสั่งอะไรมาทำได้หมดครับเอ้
เอ ยกว่าจะคมงมตั้งนาน
ย อยู่ไหนวะ
อ่ะแล้วของตัวเองของตัวเองของตัวเอง
เอาของตัวเองเหรอ รู้สึกว่า อืม ข้าวไข่เจียวครับ
เค็ม
แม่งเลย
คือแต่ช็อตทุกดอกเลยดิ
ช็อตหมดเลย
ขอโทษครับ
ข้าวไข่เจียวครับ อ่า ถึงจะ simple แต่ว่าอร่อยครับ
นี่
เออ
มันเกี่ยวอะไรไหมนะ
ไม่เกี่ยวเลย
เกี่ยวเหรอ
อ่ะจ้ะ
คิดออกแค่นี้
ของผมเหรอ
อ๋อ
ถ้าเปรียบเทียบ Super Thai เป็นอาหารหนึ่งอย่าง อาหารไทยหนึ่งอย่าง ต้มยำกุ้งครับ ครบรส
อืม
อืม
ถ้าเปรียบเทียบตัวเองผมมองว่าตัวเองเป็นข้าวสวย กินกับอะไรก็อร่อย เออ
ไม่ชอบกินข้าวเหรอ่ะ
ไปไปไหนก็ไปประตูอยู่ทางนู้น
สำหรับผม เอ่อซุ Super Thai นะครับ คิดคิดเหมือน tadalee คือเป็นอาหารตามสั่ง
อืม อืม
ก็คือสั่งสั่งอะไรก็ได้ พวกเราพร้อมจะเป็นสิ่งนั้นให้ทุกคนนี
เสิร์ฟได้หมดจ้า
ใช่่
และตัวผมเอง อันนี้อาจจะฉีกหน่อย
อืม
ผมคิดว่าผมเป็นเครื่องปรุง
เฮ้ย เอ้ย
เติมเต็ม
อ่าใช่ใช่ใช่
เติมเต็มให้ทุกอย่างมีรสชาติมากขึ้นครับ
เอ
เออ
เออ
้ย
ผมชูรสกินแล้ว
โซฟิลโซฟิล
ร่วง
แต่อย่ากินเยอะเกินนะครับ
อืม เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันมีเมนูหนึ่งเด้งเข้ามาในหัวผม
พุพุดดิ้งเหรอเด้ง
เอ่อผม ฮะ
พุดดิ้ง
พูดดิ
อ๋อโทษ
ไม่ใช่ มันคือมันคือการ์ตูนเรื่องนี้ครับ รัฐทุย
อืมคือเป็นหนู
การ์ตูนเป็นหนูทำกับข้าว
อืม
จำได้ไหมว่ามันจะมีเมนูหนึ่งที่ไอ้ที่มันจะเป็นพวกแบบว่าผัดผักรวมอะเมนูสุดท้ายในเรื่องเลยอะที่หนูเป็นคนทำให้เชฟคนหนึ่งอะ
หนูทำเหรอลูก
หนูทำเองค่ะ เป็นเมนูนั้นซึ่งผมรู้สึกว่าเมนูนั้นอะถ้าเราไปดูในหนังอะกิมมิคของมันจะบอกว่า ไอเมนูเนี้ยมันกินแล้วอะมันจะนึกถึง ความทรงจำบางอย่างที่เป็นความทรงจำวัยเด็กที่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอขั้นนิดเดียวเลย อันนั้นอาหารไทยไหม
เออว่ะไม่ใช่ มึงก็ไปเรื่อยเลย
พูดมาคุณ
คำพูดมากมายความหมายตะตุงตวงมาก
ขอบคุณครับ
ตั้งแต่การ์ตูนไม่ใช่ของไทยแล้ว
โอเคเอาใหม่ งั้นเอาอันอื่นได้ไหมอ่ะ อ่ะแล้วผมต้องเล่าใหม่เหรอ?